ครับวันนี้หนึ่งร้อยเรียงเมืองโบราณสยามพาท่านมาชมปราสาท ในเส้นทางสายราชมรรคา ทางไปปราสาทตาเมือนธมปราสาทตาควายนะครับ แต่อยู่ในพื้นที่ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อยู่ในเขตอำเภอบ้านกรวดนะครับ นั่นคือปราสาททองนะครับ ติดตามชมกันนะครับ ปราสาททอง หรือปราสาทตาเจีย บ้านโคกปราสาทอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์เป็นเทวสถานในศาสนาฮินดู ก่อสร้างด้วยอิฐ และหินทรายจำนวนสามหลังบนฐานศิลาแลงเดียวกัน ปราสาททั้งสามหลัง ตั้งอยู่ เรียงกันตามทิศแนวเหนือใต้ ปราสาทหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ด้านหน้ามีพระวิหารหรือบรรณาลัยก่อด้วยอิฐจำนวนสองหลัง อาคารทั้งหมด ล้อมรอบด้วยกำแพงแก้ว มีโคปุระด้านตะวันออก และมีโคปุระหลอกทางด้านเหนือและใต้ ปราสาทล้อมรอบด้วยคูน้ำรูปตัวยู เว้นทางเข้าด้านทิศตะวันออกเพียงด้านเดียวเท่านั้น จากการขุดแต่งพบโบราณวัตถุที่สำคัญ เช่น ทับหลังหินทราย ภาพพระอินทร์ประทับในซุ้มเรือนแก้ว เหนือหน้าการ ส่วนยอดปราสาท ประติมากรรมรูปสิงห์เป็นต้น การกำหนดอายุของโบราณสถานปราสาททองแห่งนี้ น่าจะสร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด ร่วมสมัยปราสาทปาปวน หรือประมาณ แปดร้อย กว่าปีที่ผ่านมา ปราสาททองได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแห่งชาติ ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ร้อย ตอนที่ สามสิบหก วันที่ สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เนื้อที่ประมาณ หนึ่งไร่หนึ่งงาน ยี่สิบห้า ตารางวา แล้วติดตามได้ใหม่ว่าวันหยุดสุดสัปดาห์หน้า หนึ่งร้อยเรียงเมืองโบราณย่านสยามจะไปที่ไหน สำหรับวันนี้สวัสดีที่ปราสาททองตาเจียบ้านกรวดบุรีรัมย์นะครับ สวัสดีครับ